โอเค ผมรักหูฟังอันนี้มาก ไม่ใช่ว่ามันไม่มีข้อเสียนะครับ แต่ว่ามันเป็นหูฟังที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยมีมา ว่าไงครับ กลับมาพบกับผม ratchetboy นะครับ ถ้าเกิดใครที่กำลังดูอยู่แล้วไม่เคยใช้หูฟังตัวนี้ของทาง Apple นะครับ ต้องเป็นของแท้นะ ผมแนะนำได้แค่ว่าลองดูดูครับ แล้วคุณจะไม่ผิดหวัง มาเริ่มกันที่ความเข้ากันได้ของอุปกรณ์ทั่วไปก่อนนะครับ หูฟังตัวนี้นะครับ เนื่องจากมันเป็นสินค้าของ Apple เรารู้ดีกันอยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่าเป็น Apple ความเข้ากันได้ของ device หรืออุปกรณ์ต่างๆ ยังไง Apple กับ Apple ด้วยกันก็ย่อมดีที่สุด อันนี้เรื่องปกติ แต่มือถือของผมในตอนนี้นะ เป็น Android แบบรุ่นเก่าที่ยังมีพอร์ตแจ็ค สามจุดห้า อยู่ มันสามารถใช้หูฟังตัวนี้เล่นเพลง ค้างเพลง ข้ามเพลงได้ แต่ว่าไม่สามารถใช้หูฟังในการเพิ่มลดเสียงได้ ผมต้องควักมือถือออกมา เพิ่มลดเสียงเอง อันนี้เป็นปัญหาโลกแตกของหูฟังแบบแจ็ค สามจุดห้า ที่วางสายแบบ ที อาร์ อาร์ เอส เลยครับ ต่างผู้ผลิตก็ต่างมาตรฐาน ผมจำได้ลางๆว่าผมเนี่ยเคยใช้หูฟังตัวนี้เสียบเข้ากับพอร์ตแจ็ค สามจุดห้า ของโน้ตบุ๊ก แล้วไมค์เนี่ยมันนั้นใช้ไม่ได้ เพื่อนผมเคยบอกว่าไมค์เสียงเบามาก แต่ผมไม่ชัวร์ว่าผมจำผิด หรือว่า Microsoft เนี่ยเขาอัปเดต Windows ให้สามารถใช้พอร์ต สามจุดห้า ตัวเองกับ EarPods ของ Apple ได้ อันนี้ไม่ชัวร์นะครับ ผมก็เลยซื้อตัวแปลงนะครับ จากแจ็ค สามจุดห้า ไปเป็น Type C อันนี้เป็นของ Ugreen ไว้เผื่อสำหรับใช้กับมือถือรุ่นใหม่ที่เพิ่งถอยไปนะครับ เล่นเอาซะจนเลย ทีนี้ผมก็เลยเอาตัวแปลงนะครับ มาใช้กับหูฟังเสียบเข้ากับโน้ตบุ๊กเพื่อลองเล่นดูว่ามันสามารถใช้ได้ดีไหม มันสามารถใช้ฟังเพลงดูหนังได้ เสียงดีด้วยนะ บังคับควบคุมเพิ่มลดเสียงได้ แต่อันเนี้ยไมค์ใช้ไม่ได้จริง ตอนที่ผมลองคุย Discord กับเพื่อนนะครับ อันนี้ทดลองดูแล้ว เสียบหูฟังตรงเข้ากับพอร์ตแจ็ค สามจุดห้า คุยได้ปกติ เสียบกับสายเสริมที่เป็นแจ็ค สามจุดห้า เหมือนกันเป็นสายเสริมที่ต่อมาให้ยาวขึ้น ไมค์ปกติดี แต่ว่าพอเสียบหูฟังเข้ากับตัวแปลงตัวนี้จากพอร์ต สามจุดห้า เป็น Type C นะครับ เข้ากับโน้ตบุ๊กคุย Discord อันเนี้ยใช้ไม่ได้ เพื่อนผมบอกว่าเสียงผมที่เพื่อนได้ยินเนี่ยเบามากเบาเหมือนเสียงห่างเลย แอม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 ฮัลโหลฮัลโหล test test หนึ่ง สอง สามฮัลโหลฮัลโหล นี่คือการอัดเสียงด้วยไมค์จากหูฟัง EarPods ที่เสียบแจ็ค สามจุดห้า เข้ากับคอมพิวเตอร์โดยตรงนะครับ ฮัลโหลฮัลโหล test test หนึ่ง สอง สามฮัลโหลฮัลโหล นี่คือการอัดเสียงด้วยไมค์จากหูฟัง EarPods ที่เพิ่มสายเคเบิลเสริมเข้าไปนะครับ แอมแอมแอมฮัลโหลฮัลโหล test test หนึ่ง สอง สามฮัลโหลฮัลโหล นี่คือการอัดเสียงด้วยไมค์จากหูฟัง EarPods ที่เสียบเข้ากับหัวแปลงแจ็ค สามจุดห้า เป็น Type C นะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นที่หูฟังหรือว่าเป็นที่ตัวแปลงนะครับ เอาไว้ผมจะลองกับมือถือใหม่ให้ดูนะครับ ได้เรื่องยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเคครับ ทีนี้มาเข้าสู่เรื่องเสียงกัน สำหรับหูฟังที่ไม่มีซิลิโคนเอาไว้กั้นเสียง หรือว่าเอาไว้ยึดติดกับหูนะครับ เสียงเจ้านี่ถือว่าดีมาก ดีจนน่าทึ่ง ต้องบอกก่อนผมไม่ใช่คนที่ฟังเพลงเก่งอะไรนะฮะ ผมก็ฟังปกตินี่แหละ ฟัง Spotify ฟัง YouTube ทั่วไป ไม่ใช่คนที่หูดีอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าผมเป็นคนที่สามารถฟัง แล้วรู้ได้ว่าเนี่ยเป็นเพลงที่ออกมาเพราะกับเป็นเพลงที่ออกมาห่วย แล้วเสียงที่ออกมาจากเจ้าเนี่ยไม่ห่วยเลย เรื่องของเสียงเบสนะครับ เจ้านี่เนื่องจากมันเป็นหูฟังแบบที่ไม่มีซิลิโคนเนาะ เสียงเบสไม่ได้แน่นอะไรขนาดนั้น ไม่ใช่ไม่มี แต่ว่ามันเนี่ย กลางๆครับ ใครที่ชอบความกระหึ่มของเสียงเบส อันนี้อาจจะไม่ค่อยถูกใจนะ ในเรื่องของการตัดเสียง ตัวนี้ไม่มี noise cancelling นะครับ ดูจากที่ผมใส่อยู่นี่ก็รู้ว่าเนี่ยผมก็ใส่ไปแล้วก็อัดภาพไปเนาะ ก็คือผมสามารถได้ยินเสียงตัวเอง แทบจะปกติเลย ถอดออกจะรู้ว่ามันชัดขึ้นน้อยนึง ใส่เข้ามามันจะมีความก้องขึ้นหน่อยๆ เหมือนกับว่าไม่มีอะไรกั้นระหว่างเรากับโลกภายนอกเลยครับ โลกภายนอกได้ยินยังไง ได้ยินอย่างนั้นแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดใครที่ได้ดูคลิป review ปีนฟูจิของผมนะครับ จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมเผลอใส่หูฟังเนาะ ก็คือตอนนั้นน่ะผมอัดคลิปอยู่อย่างนี้แหละ แล้วผมก็เออกำลังฟังทดสอบเสียงว่าเสียงที่ออกมาในคลิปเนี่ยมันโอเคไหม แล้วผมลืมถอดออก คือด้วยน้ำหนักของเจ้านี่ใช่ไหมครับ มันเบามาก และเสียงผมเนี่ยที่ได้ยินแทบจะปกติเลยเนี่ย แล้วผมเป็นคนที่ใส่หูฟังเนี่ยค่อนข้างจะบ่อยด้วย ก็คือมันชินเนาะ ก็คือเสียงที่ตัวเองพูดเนี่ยมันแทบจะได้ยินปกติเลย ผมไม่รู้ตัวขนาดนั้นนะครับ ซึ่งจุดนี้ผมชอบนะ ทีนี้กลับกัน เนื่องจากด้วยความที่เสียงจากโลกภายนอกเนี่ยผ่านเข้ามาแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาฝนตกเลยนรกเลย เสียงของฝนตกบวกกับเสียงเพลง ก็คือผมฟังอะไรไม่ออกเลย ต่อให้เพิ่มเสียงจนถึงขีดส้มแล้วนะครับ ก็ยังแทบจะไม่ได้ยินอะไรเลย คือเสียงของมันผสมกันจนแทบจะฟังไม่ออกเลยครับ ก็พยายามอย่าเปิดเสียงเพลงดังนะครับ ระวังหูพังกันนะ ในเรื่องของไมค์ต้องขอชมดีเกินตัว คลิปเล่นเกมของผมทั้งหมดนะครับ ผมอัดเสียงตัวเองด้วยหูฟังอันนี้ เราไม่ได้แต่งค่าเสียงอะไรเลย ก็คือผมอัดเสียงเป็นแบบไหนนะครับ ได้ยินอย่างนั้นเลย อันนี้ไม่รู้นับเป็นการแต่งเสียงหรือเปล่านะ ก็คือผมเพิ่มสายต่อจาก สามจุดห้า ไป สามจุดห้า เนาะ เพราะว่าสายของอันเนี้ยมันค่อนข้างจะสั้น ก็เลยต่อสายให้มันยาวขึ้นจะได้เล่นเกมง่ายหน่อย แต่ผมคิดว่าอันเนี้ยไม่ส่งผลถึงเสียงที่อัดมากขนาดนั้น เผลอๆไม่ส่งผลเลย เอฟ วาย ไอ ครับ ในเรื่องของการพกพาต้องบอกว่า love มันเล็ก มันเบา มันเก็บง่าย ผมชอบพกเจ้านี่มากกว่าหูฟังโซนี่แบบครอบหัวของผมอีก เนื่องจากรูปแบบการใช้ชีวิตด้วย ผมรู้สึกว่าผมชอบพกหูฟังอย่างนี้มากกว่า ข้อเสียก็คือตอนที่มันเก็บเนี่ยมันจะขยุ่ยเป็นก้อนตามภาษาหูฟังมีสายเนาะ เวลาออกกำลังกายอันนี้คือเกือบจะ perfect เลย เพราะว่ามันเบาก็เลยทำให้ขยับหัวได้ง่าย เวลาวิ่งหรือว่าทำกิจกรรมอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบฟังเพลงระหว่างออกกำลังกายด้วย เจ้านี่คือ the must เลยต้องมีเวลาออกกำลังกาย ข้อเสียคือมันหลุดค่อนข้างง่าย เพราะว่าด้วยรูปทรงอย่างนี้เนาะ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับรูปหูของคนด้วยนะครับ บางคนที่เขามีส่วนตรงเนี้ยที่มันอาจจะล็อกแน่นๆ เออ อันนี้ก็โชคดีไป รูปหูของผมจะอยู่ในระดับกลางๆนะครับ ถ้าเป็นด้านซ้ายเนี่ยจะหลุดง่ายกว่า ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ผมรู้สึกว่าหูฟังด้านซ้ายผมอะหลุดบ่อยกว่า ในเรื่องกันน้ำ ถ้าเกิดว่าใครแคร์เรื่องนี้นะ ผมใช้ทั้งออกกำลังกาย ใช้ขึ้นรถไฟ ใช้ในชีวิตประจำวันปกตินั่นแหละครับ ก็ยังไม่มีเสียอะไรนะ และผมเป็นคนที่เหงื่อออกเยอะด้วย ผมได้ไปดูช่องยูทูบเบอร์ของ Jerry Rig Everything นะครับ ที่เขาแงะ AirPods อันนี้เป็น AirPods นะ ไม่ใช่ EarPods เขาแงะ AirPods ออกมาดูข้างในของตัว AirPods เนี่ย ตรงแถวๆตะข่ายของ AirPods นะครับ มันจะมีสกรีนเอาไว้กั้นน้ำเข้า แต่ว่ามันจะไม่กั้นเสียงและอากาศ ก็คือเสียงกับอากาศเนี่ยสามารถผ่านได้ปกติดี ผมไม่รู้ว่า EarPods จะมีเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ข้อเสียตอนออกกำลังกายเหมือนเดิมครับ คือสายมันเกะกะ บางคนที่เขาวิ่งเนี่ยเขาจะมีสายรัดตรงไหล่หรือตรงแขนเอาไว้ใส่มือถือใช่ไหมครับ ผมไม่ได้ใส่ตรงนั้น ผมใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกง เวลาที่ก้มลงไปผูกเชือกรองเท้าใช่ไหมครับ ไอตัวตูดที่เสียบอยู่กับมือถือเนี่ย ไอตรงข้อต่อเนี่ยมันก็จะชนกับต้นขา ผมก็ต้องหลบนิดนึง หรือว่าตอนวิ่งเนี่ยมันก็จะไปเกี่ยวกับเสื้อผ้า หรือว่าเกี่ยวกับกางเกงบ่อย กางเกงนี่เกี่ยวบ่อยมาก คือเกี่ยวปุ๊บก็หลุดปึ้ง อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นบ่อยมาก ใครที่ชอบใช้หูฟังตัวนี้ในการออกกำลังกายก็ระวังกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวมือถือร่วงหรือว่ามันกระตกหูหลุดอะไรอย่างนี้ แต่ในทางกลับกัน ผมซึ่งเป็นคนที่ชอบทำหูฟังหลุด หรือว่าทำมือถือร่วงจนหูฟังเนี่ยมันกระตุกหลุดออกจากหู หรือว่าทำอะไรก็ตามที่ทำให้รู้สึกว่าหูฟังเนี่ยมันโดน damage แต่สายมันก็ไม่ได้เสียนะครับ เสียงก็ไม่มีเพี้ยนด้วย อันนี้ต้องขอชม Apple ครับ สินค้า Apple ส่วนใหญ่เนี่ยมันดูแล้วมันจะเปราะบางเนาะ แต่อันนี้คือทนมาก Well done ครับ Apple อันนี้ขอเล่าเสริมนิดนึงนะครับ สมัยที่ผมยังเคยมี iPhone มาก่อน เป็น iPhone ห้า เอส ก็คือตอนนั้น Apple เขายังแถมหูฟังมาให้พร้อมกับมือถือเนาะ สมัยที่ยังใจดี แล้วทีนี้หูฟังที่มันแถมมากับมือถือเนี่ย มันพังเพราะอะไรผมจำไม่ได้ ผมก็เลยไปหาอันใหม่มา แต่ว่าเป็นของปลอมแน่ๆ เพราะว่าราคาเนี่ยมันถูกกว่าในช็อปค่อนข้างจะมาก เสียงเพลงที่ออกมาฟังแล้วคือรู้เลยว่าไม่ได้เท่าแต่ก่อนแน่ๆ เสียงที่ออกมาคือแย่มาก แล้วทีนี้ตอนใช้อยู่เนี่ยผมเคยไปเกี่ยวเข้ากับหัวเข่าครั้งนึง ก็คือเกี่ยวจนหูฟังเนี่ยกระตุกหลุดออกมานั่นแหละครับ ผมคิดว่าข้างในเนี่ยสายขาดแน่ๆ เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยเสียงไม่ออกมาอีกเลย สุดท้ายผมก็ต้องกลับไปช็อปเพื่อซื้อของแท้มาใช้ ก็ you get what you pay for ครับ มาถึงจุดที่ไม่คาดคิดของหูฟังอันนี้กันนะครับ ก็คือเรื่องเล่นเกม เหตุผลแรกที่ผมซื้อหูฟังอันนี้มาเนี่ยก็คือซื้อมาเล่นเกมก่อนมาทำ YouTube อีก ตอนนั้นหูฟังเล่นเกมอันเก่าของผมอะมันเก่าแล้ว แล้วมันก็จะพัง ผมก็เลยไปปรึกษารุ่นพี่ที่เล่นเกมด้วยกัน พี่เขาก็แนะนำมาว่าหูฟัง Apple เนี่ยใช้เล่นเกมได้ดีที่สุดแล้ว ผมเห็นว่าราคามันก็ไม่ได้แพงอะไรก็เลยซื้อมาลองดู แล้วก็ไม่ผิดหวังเลยครับ ขอบคุณพี่ม่อนนะครับ ผมก็แนะนำหูฟังตัวนี้ต่อให้เพื่อนนะ เพื่อนผมก็ดูชอบดี เวลาเล่นเกมมันดีขนาดไหน อันนี้ถ้าใครไม่ได้เล่นเกมอาจจะเข้าใจยากนิดนึง เวลาเล่นเกมนะครับ มันจะมีมิติของเสียงอยู่ เวลามีอะไรอยู่ข้างหน้าเราบ้าง มีอะไรอยู่ข้างๆเราบ้าง หรือว่ามีใครอยู่ข้างหลังเราหรือเปล่า โดยเฉพาะเกมพวก เอฟ พี เอส นะครับ อย่าง Overwatch ที่ผมเล่นเนาะ ผมจะได้ยินเสียงฝีเท้าที่มันย่องมาข้างหลัง เสียงยิงว่ามีใครยิงจากข้างหลังผมหรือเปล่า มีใครยิงจากข้างๆผมหรือเปล่า หรือว่ามีใครกำลังเดินเข้ามาใกล้หรือเปล่า ใครอยู่ตรงไหนบ้าง มีอะไรเกิดขึ้นตำแหน่งไหนบ้าง อะไรพวกนั้นนะครับ ผมรู้สึกว่าผมเนี่ยได้ยินทุกอย่างเลย รู้สึกถึงทุกอย่างภายในเกมได้เลย ผมคิดว่าผมเล่นเกมเก่งขึ้นเพราะมันด้วยนะ เกี่ยวไหมวะ เรื่องมิติของเสียงนะครับ หูฟัง gaming เนี่ยมันต้องทำได้อยู่แหละ แต่ว่าตัวนี้ก็ทำได้เหมือนกัน แล้วมันก็เบากว่าด้วย ราคาก็ไม่แพง ผมเลยรู้สึกว่าผมชอบตัวนี้มากกว่า ในเรื่องมิติของเสียงนะครับ อันนี้เดี๋ยวเล่าจากเรื่องจริงให้ฟังเลย ผมเคยฟังเพลง Sweet But Psycho นะครับ ของ Ava Max เนอะ ตอนต้นของเพลงเนี่ยมันจะมีเสียงกรี๊ดเบาๆขึ้นมาอยู่ แล้วตอนนั้นเนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นเสียงกรี๊ดของเพลง ผมก็นึกว่าแบบ เอ้ย ใครกรี๊ดที่ไหนวะ ไปมาไม่ใช่ อ๋อ เพลงกูเนาะ มันสมจริงขนาดนั้นนะครับ ผมรู้สึกว่าแบบมันเป็นเสียงกรี๊ดที่เกิดขึ้นจริงในระยะที่เกิดขึ้นไกลจริงๆอะ เนื่องจากเสียงที่ออกมาจากหูฟังตัวเนี้ยมันดีอยู่แล้ว บวกกับมิติของเสียงที่ดีและสมจริง เวลาเล่นเกมนี่คือฟินมากๆครับ อันนี้คือต้องขอชมจริงๆ Good job ถ้าเกิดใครที่อยากเข้าใจความรู้สึกของมิติของเสียง แต่ว่าไม่ได้เล่นเกมเนาะ ก็ลองดูหนังหรือคลิปที่มีไฟล์ audio เป็นแบบ surround ก็ได้ครับ ให้ผลเหมือนกัน ลองฟังเสียง surround ดูสักครั้งนะ แล้วคุณจะไม่อยากกลับไปฟังเสียงแบบเดิมอีกเลย จริงๆ ในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยผมชอบหูฟังตัวนี้มากๆ ขนาดซื้อมาสองอันเลย ก็คือตัวหนึ่งนะครับ ผมซื้อมาเก็บไว้ที่บ้าน ต่อเอาไว้เล่นเกมอย่างเดียว กับอีกตัวหนึ่งผมมีไว้ไปข้างนอก เอาไว้ฟังเพลงทั่วไป ก็คือแยกกันใช้งานไปเลย สตรีมเมอร์เกม Overwatch หลายคนที่ผมชอบดูเนี่ย เขาก็ใช้หูฟัง iPhone เหมือนกัน ก็คือในเรื่องเล่นเกมนี่ค่อนข้างจะเชื่อถือได้เลยครับ ถ้าเกิดใครได้ดูคลิปอุปกรณ์ของพี่เอก Hard Rocker ของพวกเรานะครับ พี่เอกแกก็ใช้หูฟัง iPhone เหมือนกัน แล้วแกก็ดูรักหูฟังอันนี้มากๆ พี่เอกเขาบอกว่า
คือถ้าอันนี้เจ๊งก็ต้องซื้อเพิ่มแล้วถ้าวันหนึ่งเขาเลิกผลิต
เพราะว่าอ่าอันนี้ไม่แถมมาแล้ว วันหนึ่งเลิกผลิตเอ่อหาหัวแปลงเอา
<laughs>
คือจะไม่ยอมไปใส่จริงๆใช่ไหม
อัน อันนี้มัน
มันใส่แล้วมันไม่ได้จริงๆอ่ะ
ใครที่กำลังดูอยู่แล้วไม่ได้ติดตามช่อง Hard Rocker นะครับ ทำอะไรกันอยู่ครับ ผมอยากเห็นพี่เอกก็ได้สิบล้าน sub แล้วอะอยากเห็นพี่เอกได้โล่สิบล้าน sub เนอะไปดูคลิป Planet Zoo ของพี่เอกก็ได้ครับ ฟังพี่เอกเพลินๆนะครับ หรือว่าดูน้องๆวิ่งเล่นก็ได้ คลิป Planet Zoo นี่สนุกมากผมชอบมาก หรือจะเปิด Resident Evil สอง ของพี่เอกนะครับ part ที่ แปด นาทีที่ ห้าสิบเจ็ จุดสองสอง วินาที
กูงงไปหมดแล้วสมองกระทบกระเทือนมึงต่อยกูเยอะอะมึงต่อยกูไม่พักเลยอ่ะ อี
เลิศ ปัญหาในตอนเล่นเกมคืออะไร สายเช่นเดิมครับ สายหลักของหูฟังตัวนี้มันค่อนข้างที่จะสั้นนะครับ ผมก็เลยต้องไปซื้อสายต่อมาเป็นเคเบิลเสริม สามจุดห้า ไป สามจุดห้า ต่อมาให้ยาวขึ้นขนาด หนึ่ง เมตรเนาะ ข้อเสียของสายต่ออันเนี้ยก็คือตรงขั้วเนี่ยมันจะเป็นขั้วไฟฟ้าเหมือนกัน แล้วมันจะไปโดนกับขาโต๊ะที่เป็นเหล็กเป็นโลหะนะครับ คลิปเซลดาของผมมันจะมีอยู่บางคลิปนะครับ ช่วงหลังๆแล้วล่ะ ที่ตัวข้อต่อเนี่ยมันดันไปโดนกับขาโต๊ะแล้วมันดังเปี้ยๆเหมือนกับขั้วไฟฟ้าเนี่ยมันเกิดการลั่นขึ้นมา อันนั้นก็เป็นปัญหาหนึ่งครับ
โอเคครับ ทีนี้ก็มาลองด้วยเกมโปรดผมกันนะครับ ก็คือผมหาคลิปเซลดาของผมที่ว้ายโผล่มาทำไมอัดเสียงอยู่ มาไม่รู้เวลาเวลา เอาใหม่ ก็คือผมหาคลิปเซลดาที่เสียงผมช็อตไม่เจอนะครับ ผมก็เลยมานั่งอัดใหม่ซะเลยเนาะ ผมก็จะมาลองให้ดูนะครับว่าการที่ใช้หูฟัง AirPods เนี่ยเสียบเข้ากับสายเสริม แล้วถ้าเกิดว่าตัวข้อต่อของสายเนี่ยมันไปโดนเข้ากับขาโต๊ะที่เป็นโลหะมันจะเป็นยังไงนะครับ เสียงมันจะประมาณเอื้อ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 เหมือนตอนเสียบแจ็คเข้าไปในกีตาร์ครับ ถ้านึกออกกันนะ เดี๋ยวลองให้ดู แป๊บหนึ่ง วิ โอเค ได้ยินไหมครับเนี่ย เออเออ ใจอย่างเงี้ย ตืดตืดตืดเนี่ย อืม อย่างเงี้ยครับ มันก็จะเหมือนเมื่อกี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่ต้องการจะใช้สายเสริมนะครับ แล้วมีขาโต๊ะเป็นโลหะเนาะ แล้วมันดันเป็นจังหวะที่ขาเนี่ยกับตัวข้อต่อเนี่ยมันโดนกันพอดีเหมือนผมก็ระวังไว้หน่อยนะครับ ตอนที่ต้องประชุมหรือว่าอยากจะอัดคลิปเหมือนผมอย่างเงี้ย เออ อัดเสียงอัดอะไรก็ตาม ก็ระวังไว้หน่อยนะครับ ถือว่าเป็นข้อควรระวังเนาะ
อีกเรื่องก็คือหูฟังตัวนี้มันไม่ตัดเสียงโลกภายนอกเนอะถ้าเกิดใครที่เล่นเกมอยู่ที่บ้านนะครับ แล้วโดนคุณแม่เรียกให้ไปซื้อน้ำปั่นหน้าปากซอย อันนี้คือได้ยินแน่นอน ผมไม่มีปัญหากับจุดนี้เท่าไหร่ ส่วนตัวคือผมไม่ชอบให้ตัดเสียงเวลาที่เล่นเกมด้วย เพราะว่าผมมักจะเผลอแหกปากเสียงผมดังขึ้น ตอนที่เล่นเกมอยู่เนาะ เวลาเล่น Overwatch อะไรอย่างนี้ก็มักจะเผลอตะโกน อันนี้ผมเคยโดนเพื่อนเตือนอยู่ เท่าที่ผมพูดมานะครับ จะเห็นได้ว่าข้อเสียของหูฟังตัวนี้มีแค่สายเลย ที่เหลือคือเลิศ และหวังว่า Apple เนี่ยจะทำให้มันดีกว่านี้ได้ อย่างเช่น อันนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ เพิ่มซิลิโคนเข้ามา ถ้าเกิดใครที่ได้เห็นดีไซน์ของ AirPods Pro นะครับ มันจะมีซิลิโคนอยู่ ซึ่งมันสามารถถอดออกมาได้ แล้วเวลาถอดเนี่ย มันจะไม่เหมือนกับหูฟังที่มีซิลิโคนทั่วไปที่มันจะมีแง่งออกมาเนาะ เวลาถอดซิลิโคนออกมาเนี่ย โอกาสที่มันจะเกี่ยวหูเนี่ย ผมคิดว่ามันน้อย ถ้าเกิดว่า Apple เนี่ยดีไซน์ให้การประกอบซิลิโคนเข้าไปเนี่ย มันเข้ากับ AirPods ณ ปัจจุบันได้ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะโอเคมากใครที่อยากฟังเพลงเงียบๆก็ใส่ซิลิโคนเข้าไป ใครที่อยากได้ยินเสียงโลกภายนอกก็ถอดออก Apple there you go the way to make money you can use my idea Apple ครับนี่หนทางหาตังค์ สรุปก็คือผมรักหูฟังตัวนี้มากๆนะครับ อันนี้ผมไม่ได้รับค่าโฆษณาใดๆจาก Apple ทั้งสิ้นนะครับ ระดับ Apple ไม่ต้องให้ผมโฆษณาให้หรอกครับ Apple เลยนะ ชมมากเกินไปมันก็ดูเหมือนขายเนาะ แต่ว่ามันคือเรื่องจริงอะของดี ดังนั้น Apple please do not cancel this product line and maybe make it better ทุกคนใช้หูฟังไหนในการฟังเพลงเล่นเกมอยู่ครับ บอกให้ฟังกันหน่อยนะครับ แล้วเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ Peace.